ทรัมป์ยอมแพ้ เตรียมส่งมอบอำนาจให้ไบเดนอย่างสงบเสงี่ยม หลังรัฐสภารับรองผลการเลือกตั้ง นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐออกแถลงการณ์ว่าจะยอมเปลี่ยนถ่ายอำนาจให้โจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐที่จะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนี้ นายทรัมป์ระบุว่าแม้ผมไม่ได้เห็นด้วยทุกอย่างกับผลการเลือกตั้งที่ออกมา และแม้ว่าความจริงจะสนับสนุนผมทนโท่แต่จะมีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจอย่างเป็นระเบียบในวันที่ 20 มกราคม นอกจากนี้นายทรัมป์ยังบอกอีกว่าการตัดสินใจยอมรับผลการเลือกตั้งนี้ แสดงถึงการสิ้นสุดของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยแรกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ การยอมส่งมอบอำนาจให้ไบเดนนี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐสภาสหรัฐรับรองผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ 7 มกราคม ที่โจไบเดนได้รับเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งแทน 306 เสียง ขณะที่นายทรัมป์ได้เพียง 232 เสียง